รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับอะจากยังแฮปปี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์นะครับรายการ Edutainment Variety นะครับที่จะพาพี่ๆวัยเก๋าทุกท่านนะครับไปเรียนรู้โลกออนไลน์ได้อย่างรู้เท่าทันนะครับช่วงแรกนะครับศัพท์เก๋าวันละคำของเราวันนี้นะครับขอเสนอคำว่า blockchain blockchain คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ช่วง2นะครับสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการใช้ Google Map เวลาเราจะไปในแต่ละสถานที่ต่างๆนะครับเราจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Google Map เนี่ยได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปเรียนกันนะครับช่วงสุดท้ายนะครับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับกับคำถามที่ว่านะครับมีคนเนี่ยมาชวนเราไปทำธุรกิจนะครับเราควรจะมีวิธีตรวจสอบรับมือหรือว่าตอบเขาอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเปิดมือถือต่อเน็ตแล้วก็ไปท่องโลกออนไลน์พร้อมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์จากยังแฮปปี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของศัพท์เก๋าวันละคำครับ ช่วงที่จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับโลกโซเชียล และคำศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะชวนพี่ๆค้นลึกไปถึงที่มา ความหมาย และวิธีการใช้แบบลงลึกกันไปเลยครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปรู้จักกับคำว่าบล็อกเชนถ้าอยู่ในวงการไฟแนนซ์นะครับ ต้องได้ยินคำว่าบล็อกเชนกันบ่อยแน่ ๆ เลยบล็อกเชนนะครับคือเทคโนโลยีที่จะมาช่วยด้านความปลอดภัยของข้อมูล โดยที่ตัวบล็อกเชนนี้เป็นรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบหนึ่ง ที่ทำให้ข้อมูลแต่ละคนสามารถแชร์ไปยังคนอื่นได้ครับ เป็นเสมือนห่วงโซ่ที่ทำให้บล็อกของข้อมูลเชื่อมต่อกัน โดยที่ยังรู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลนั้นครับ แล้วมันปลอดภัยอย่างไร เมื่อบล็อกของข้อมูลได้ถูกบันทึกไว้ในบล็อกเชนแล้ว มันจะเป็นเรื่องยากมากๆครับ ที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลง และเมื่อมีใครสักคนต้องการจะเพิ่มข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวจะเผยแพร่ไปยังผู้ใช้ในเครือข่าย และทุกคนจะทราบถึงการแก้ไขหรือเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงได้ในบล็อกเชนครับ และสามารถตรวจสอบข้อมูลใหม่นี้ได้ โดยข้อมูลใหม่จะได้รับอนุญาตก็ต่อเมื่อในเครือข่ายส่วนใหญ่เห็นด้วยว่ามันถูกต้องนั่นเองครับ แล้วบล็อกเชนจะมาเปลี่ยนแปลงระบบการเงินของโลกได้อย่างไร บล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ประโยชน์คือการนำมาซึ่งความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องอาศัยคนกลางครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับศัพท์เก๋าวันละคำจะเป็นคำว่าอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมบอลจากยังแฮปปี้นะครับก็มาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ กับช่วงที่ชื่อว่าสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอป ผมจะพาพี่ๆนะครับไป รู้จักกับการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Line Google Maps หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับเอาให้เรียกว่าวัยรุ่นเนี่ยต้องอายกันไปเลยทีเดียวนะครับ คราวที่แล้วนะครับเราคุยกันถึงเรื่องราวของ Google Maps ครับแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่บนเครื่องมือถือเรานะครับที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เราได้เรียนรู้ไปใน 2 เมนูนะครับในเรื่องของการสำรวจแล้วก็เดินทางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้งานในส่วนที่เรียกว่าสนุกและก็ตื่นเต้นทีเดียวนะครับนั่นคือการนำทางครับพี่ๆครับเอาละครับเราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน Google Map กันเลยนะครับตอนนี้พอเปิดขึ้นมานะครับในหน้าแรกนะครับของ Google Map นะครับพี่ก็จะเห็นเมนูที่อยู่ทางด้านล่างเช่นเคยนะครับเราแตะไปที่เมนูแรกนะครับก็คือสำรวจใช่ไหมครับทีนี้เราต้องการที่จะนำทางที่จะไปหาสถานที่ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยที่จะไปอยากจะไปหาเพื่อนสมมติเพื่อนนัดสถานที่หนึ่งแล้วชื่อเราไม่คุ้นเราก็สามารถค้นหาใน Google Maps ได้นะครับ เอาละตอนนี้ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับการเดินทางให้พี่ๆได้เห็นกันนะครับ พี่ๆจะเห็นว่ามี กล่องข้อความทางด้านบนที่เขียนว่าค้นหาที่นี่นะครับให้แตะไปที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมต้องการที่จะไปที่โรงพยาบาลจุฬาครับผมก็ลองพิมพ์เข้าไปปุ๊บตอนนี้ขึ้นมาแล้วมีให้เลือกโรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็ มีจุฬารัตน์ด้วยนะครับตอนนี้ต้องการไปโรงพยาบาลจุฬาก็แตะไปที่โรงพยาบาลจุฬานะครับตอนนี้จะเห็นว่า ใน Google Map ก็จะขึ้นมาเป็นแผนที่นะครับแล้วก็จะมีชื่อโรงพยาบาลจุฬานะครับให้เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็มีตึกอาคารต่างๆด้วยนะครับ ให้ชัดเจนขึ้นมาว่าเราต้องการที่จะไปที่ตึกไหนนะครับตอนนี้ผมต้องการจะไปที่ตึกอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะครับผมก็แตะไปที่ตรงนี้เลยนะครับพอแตะไปที่ตรงนี้นะครับพี่ๆก็จะเห็นภาพรวมนะครับของสถานที่ก่อนนะครับในภาพรวมนี้ก็จะมีรูปของสถานที่นะครับเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับหรือว่าแตะเข้าไปดูว่าสถานที่มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ถัดลงมาจากรูปภาพนะครับพี่ก็จะเห็นเป็นชื่อสถานที่นะครับและก็จะมี ดาวที่อยู่ทางด้านล่างนั่นเป็นเรตติ้งด้วย อันนี้ก็จะเป็นการให้คะแนนของสถานที่ที่แต่ละคนเคยไปเยี่ยมชมเคยไปใช้บริการโดยเฉพาะเวลาเราดูเรื่องของร้านอาหารหรือว่าสถานที่ที่เราต้องการไปกินอาหารหรือไปที่เที่ยวเนี่ยถ้าได้ดาวเยอะๆเนี่ยแสดงว่าสถานที่นั้นเป็นที่นิยมครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นนิยาม นะครับของสถานที่ว่าที่นี่เขาเป็นอะไรเป็นร้านอาหารเป็นโรงเรียนหรือเป็นโรงพยาบาลนะครับสำหรับจุฬาก็คือเป็นโรงพยาบาลเห็นไหมครับแล้วก็จะมี นะครับข้อความที่คำนวณเวลาให้เรานะครับว่าจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้ไปที่โรงพยาบาลจุฬาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับตรงนี้อันนี้คือภาพรวมนะครับตรงนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเดินทาง จากตรงนี้ไปที่โรงพยาบาลจุฬานะครับเราก็เพียงแต่กดเส้นทางเลยครับพี่ๆจะเห็นว่าพอเรากดที่เส้นทางปุ๊บนะครับ ลองมารีวิวกันดูนิดนึงนะครับ ทางด้านบนนะครับ จะเขียนว่าตำแหน่งของคุณนั่นก็คือที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับและก็จุดๆๆลงมานะครับเป็นเครื่องหมาย location ตรงนั้นว่าไปที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาถัดลงมาที่จะเห็นนะครับเป็นรูปรถยนต์นะครับ32นาทีนั่นคือถ้าเราขับรถไปนะครับจะใช้เวลา32นาทีนะครับมีทางเลือกอื่นๆให้พี่ๆสามารถเลือกได้นะครับถัดมาจากรูปรถก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช้เวลา27นาทีครับ ถ้าเป็น รถ โดยสารประจำทางนะครับใช้ขนส่งสาธารณะนะครับจะใช้เวลา40นาทีนะครับพี่จะสังเกตว่าในการให้เวลาตรงนี้เนี่ยเขาจะให้รายละเอียดในการเดินทางมาด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ในการเดินทางสาธารณะเนี่ยจะบอกว่าเราต้องเดินไปขึ้นเนี่ย MRT ที่ไหนแล้วก็ไปต่อรถประจำทางที่ไหนนะครับโดยละเอียดเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับเป็นรูปคนนี่คือเดินไปนะครับเดินไปจากตรงนี้ไปโรงพยาบาลจุฬาใช้เวลา1ชั่วโมง34นาทีนะครับอันนี้คงไม่ได้เลือกไปแน่นอนนะครับยกเว้นว่าเรากำลังซ้อมวิ่งมาราธอนอยู่นะครับก็อาจจะใช้ทางเลือกนี้ได้นะครับถัดมานะครับเป็นรูปคนโบกเห็นไหมครับคนโบกนะครับ32นาทีนะครับรูปคนโบกนี่คืออะไรนะครับรูปคนโบกนี่คือการเรียกแท็กซี่นะครับการเรียกรถนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ Google Map ก็ไปเชื่อมกับแอปพลิเคชันสำหรับการเรียกรถได้เลยนะครับแล้วก็มีราคาบอกด้วยนะครับมีการคำนวณราคาให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับว่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเดินทางจากจุดนี้ไปโรงพยาบาลจุฬานะครับตรงนี้เห็นไหมครับทางด้านล่างถัดไปเป็น เครื่องบินนะครับอันนี้ คงไม่ได้ใช้กันในที่นี้เพราะว่าเราคงไม่บินจากนะครับตอนนี้ผมอยู่แถวรัชดานะครับก็บินไป ที่จุฬาคงไม่ได้นะฮะ เอาละครับอันนี้คือทางเลือก เราก็เลือกการเดินทางด้วยขับรถละกันนะครับขับรถนะครับผมเลือกขับรถ32นาทีนะครับทีนี้พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะกดไปเริ่มต้นการเดินทางนะครับพี่จะเห็นเมนูทางด้านล่างครับลงมาพี่จะเห็นว่ามีขั้นตอนบอกด้วยนะครับตรงนี้ จะบอกว่าใช้เวลา34นาทีนะครับระยะทาง 8.1 กิโลเมตรนะครับแล้วเมื่อเรากดขั้นตอนนะครับ Google Map จะแสดงขั้นตอนการเดินทางให้กับเราครับว่าเดินทางนี่ครับรายละเอียดเลยมุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามที่ไหนที่ไหนบ้างจนกระทั่งถึงสถานที่เป้าหมายของเรานะครับนี่ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะครับตรงนี้เมื่อเราต้องการที่จะเดินทางนะครับเราก็สามารถใช้ Google Map นะครับกดเริ่มต้นได้เลยนะครับตรงนี้กดเริ่มต้น เมื่อใช้ครั้งแรกนะครับก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ Google Maps ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณนะครับก็ให้เลือกอนุญาตไปนะครับเราก็จะขึ้นมาว่าต้อนรับสู่การนำทางของ Google Maps นะครับแบบเรียกง่ายว่ามีข้อความมาต้อนรับให้ตื่นเต้นนิดนึงนะครับตรงนี้เราก็กดตกลงนะครับ เข้าไปนะครับพี่ก็จะเห็นการนำทางแบบ real time เลยนะครับตรงนี้ นี่ผมปิดก่อนนะครับมันจะมีเสียงของ Google Map นะครับในการที่จะ นำทางให้กับเรานะครับ เพิ่มเติมให้กับพี่ๆได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าในแผนที่การเดินทางเนี่ยนะครับเราสามารถใช้นิ้วของเราเนี่ยขยายดูนะครับขยายดู นะครับบนหน้าจอนะครับ พี่จะเห็นเส้นทางของการเดินทาง ซึ่งจะเป็น เส้นสีฟ้านะครับที่ เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นไป จุดเป้าหมายนะครับที่เป็นรูป location นะครับสีแดงนะครับในการเดินทางตรงนี้จะสามารถเห็นได้ว่าตอนนี้การจราจรเป็นอย่างไรบ้างนะครับการจราจรปกติดีเนี่ยจะเป็นสีฟ้าครับการจราจรเริ่มหนาแน่นเนี่ยก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองครับ ถ้าติดมากๆเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับอันนี้เพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้วางแผนการเดินทางได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าเราเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเห็นเป็นสีแดงนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้มีแดงเลือดหมูด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเจอแดงเลือดหมูเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนแผนดีกว่านะครับไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวรอสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือว่าเรานัดเจอกันที่อื่นน่าจะดีกว่าไหมหรือว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการเดินทางไม่ต้องขับรถไปรถโดยสารประจำทางหรือว่าไปทาง BTS MRT ก็อาจจะดีกว่านะครับแบบนี้ โอเคครับจากตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดนำทางได้เลยนะครับอันนี้คือวิธีการใช้ในเรื่องของการนำทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับของ Google Maps นะครับ
เอาละครับ หลังจากที่พี่ๆได้เรียนรู้วิธีการนำทางกันไปแล้วนะครับ พี่ๆรู้ไหมครับว่าแผนที่ Google Map เนี่ย ยังสามารถบอกรายละเอียดอื่นๆกับเราได้อีก ในเมนูที่เรียกว่าเลือกประเภทแผนที่และรายละเอียดแผนที่ ให้พี่ๆกดที่เมนูรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างทางขวามือของเมนูยานพาหนะนะครับ เมนูตรงนี้คือเมนูรายละเอียดแผนที่ครับ เมื่อพี่ๆกดเข้าไปแล้ว จะมีให้เลือกประเภทแผนที่และรายละเอียด เรามาดูกันที่ประเภทของแผนที่กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ค่าเริ่มต้นก็คือ แผนที่ปกติที่เราเห็นกันอยู่นะครับ แอปเขาก็ทำออกมาให้เรียบง่ายใช้ง่ายนะครับ ต่อมาดาวเทียม เมื่อเลือกแล้วให้พี่ๆกดเครื่องหมายกากบาทเพื่อปิดไปยังหน้าแผนที่ หรือกดที่หน้าจอตรงแผนที่1ที เพื่อออกจากหน้านี้นะครับ แล้วพี่ๆก็จะเห็นแผนที่ของเราเปลี่ยนไป ตัวเลือกนี้คือการที่เราดูแผนที่จากภาพถ่ายดาวเทียมนั่นเองครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ โรงพยาบาลจุฬาใช่ไหมครับ เราก็ใช้2นิ้วเนี่ยซูมเข้าไป เพื่อดูตึกต่างๆได้เลยนะครับ หรือฝั่งตรงข้ามที่เป็นสวนลุมพินี พอเราเลื่อนไปก็จะเห็นเป็นสนามหญ้าต้นไม้บึงน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้มีประโยชน์ตรงที่เราจะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น บางที่เป็นตึกสูง บางที่หลังคาสีแดง เราก็จะมองเห็นและนึกภาพออกใช่ไหมล่ะครับ พี่ๆอาจจะลองเข้าไปค้นหาบ้านตัวเองดูก็ได้นะครับ แผนที่ประเภทต่อมาคือแบบภูมิประเทศ ก็จะแสดงความสูงต่ำของพื้นที่ จะได้ใช้ประโยชน์ตอนเราไปเที่ยว เช่น เราไปเที่ยวดอยอินทนนท์ แผนที่ก็จะแสดงให้เราเห็นเลยว่าเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนขนาดไหนนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นเลย ต่อมาเป็นเมนูรายละเอียดแผนที่ ก็จะมีเมนูขนส่งสาธารณะ พอเราเลือกแล้ว แผนที่ก็จะแสดงเฉพาะเส้นทางเดินรถสาธารณะเท่านั้นนะครับ เช่น BTS MRT Airport Rail Link รวมถึงป้ายรถเมล์ทุกป้ายด้วยนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมนะครับ อันนี้ ต่อไปก็จะเป็นเมนูการจราจร ที่แผนที่จะบอกเราถึงความหนาแน่นของรถ บนถนนเส้นต่างๆ อย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ เมนูต่อมา ขี่จักรยาน แผนที่ก็จะแสดงเส้นทางขี่จักรยาน เมนูนี้เมืองไทยอาจใช้ได้น้อยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะปั่นกันในสวนสาธารณะกันนั่นเองนะครับ อีกเมนูก็คือ เมนูข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับโควิด -19 ตรงนี้แสดงตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ต่อ 100,000 คน ให้เราซูมออกเพื่อดู เพราะเป็นตัวเลขรวมของประเทศแต่ละประเทศนะครับ แถบเพื่อนบ้านก็จะเห็นของเมียนมาของเวียดนามของมาเลเซียแบบนี้เป็นต้นนะครับ เมนูสุดท้าย 3 มิติ จะแสดงความสูงต่ำของตึก แต่บ้านเรายังไม่ค่อยมีให้เห็นเยอะนะครับ ที่มีก็จะเป็นพื้นที่แถวห้างใหญ่ พี่ๆลองกดค้นหาแล้วซูมดูในแผนที่ตึกจะมีความสูงขึ้นมานะครับ
แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่พี่ๆจะได้ใช้งานกันให้ตรงความต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือ จุดจุดจุดทางด้านบนนั่นเองนะครับ พี่สังเกตเห็นไหมครับ ในคำว่าตำแหน่งของคุณทางด้านบนเนี่ยด้านขวาจะมีจุดจุดจุดอยู่นะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นตัวเลือกเส้นทางครับนะครับพอแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเจอตัวเลือกเส้นทางพอแตะตัวเลือกเส้นทางนะครับ เราจะเห็นนะครับ ทางเลือกให้เรามากขึ้นนะครับ ว่าจะเลี่ยงทางหลวงไหมจะเลี่ยงค่าผ่านทางหรือไม่นะครับ หลีกเลี่ยงเส้นทางเรือไหมนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเสียค่าผ่านทางนั่นก็คือการขึ้นทางด่วนนะครับ หรือว่าขึ้นโทเวย์นะครับ เราก็แตะไปที่ตรงนี้นะครับ เป็นการเปิด การใช้งานว่าเลี่ยงค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกว่าจำการตั้งค่า อันนี้ไว้สำหรับใช้ในครั้งต่อๆไปด้วยไหมนะครับถ้าเราต้องการจำการตั้งค่าตรงนี้เราก็แตะไปที่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้ Google Map นั้นจำการตั้งค่าของเรานะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับไปครับเลี่ยงค่าผ่านทางเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทาง Google Map ก็จะคำนวณให้ครับนั่นคือการใช้งาน Google Map ในการนำทางพี่ๆนะครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งได้อย่างง่ายดายพร้อมทั้งสามารถที่จะวางแผนการเดินทางได้เป็นอย่างดีจากการที่เรามาดูก่อนว่าตอนนี้รถติดมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เวลาเดินทางแค่ไหนรวมถึงจะใช้ทางเลือกในการเดินทางแบบใดถึงจะดีที่สุดสำหรับเราครับผม นะครับสำหรับ ตอนนี้ก็คงจะเป็นที่ถูกใจของพี่ๆนะครับที่จะไปใช้งาน Google Maps นะครับตอนนี้อยากให้พี่ๆได้ไปลองนะครับลองใช้ Google Map ในการที่จะเดินทางนะครับจากบ้านพี่นะครับไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่พี่ต้องการจะไปนะครับหวังว่าการใช้แอปพลิเคชัน Google Map จะช่วยให้ชีวิตของพี่ๆดีขึ้นแล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปได้ใหม่ในตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชวนลงทุน 7 วันได้เงินปันผลคืน 100% โอ้โห เคสนี้ 3 วันได้เงินคืน 50% โอ้ การันตีผลตอบแทน 100% คุณจะรวยได้ภายใน 1 เดือน โอ้โห ตื่นเต้น น่าสนใจมากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับอะชินกรศรีพรหมจากยังแฮปปี้ครับเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับคุณบอลนะครับจากยังแฮปปี้ด้วย
ครับสวัสดีครับเป็นไงครับเมื่อกี้เห็นดูอะไรอยู่
คุณบอลครับก่อนเข้ารายการมาเนี่ยผมโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยจริงๆแต่เมื่อคืนแล้วแหละนะครับ ผมเล่นโซเชียลนะครับ Facebook นะครับหรือแม้กระทั่งใน LINE เนี่ยก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่หลายๆคน
ครับ
นะเพราะสนุกมากๆกับการที่แบบได้เจอเพื่อนใหม่ในโลกออนไลน์เนาะพอเริ่มสนิทกันเข้ามาปุ๊บนะครับก็ทำให้มีการพูดคุยกัน
เรื่อง อืม
นะครับแล้วเราก็เองก็เป็นคนที่สนใจโอกาส ทำมาหากินอยู่ตลอดเวลาเลยโอกาสใหม่ๆนะครับตอนนี้ผมมีคนที่ชวนมาลงทุนกับผมเนี่ยโอ้หลายเจ้าเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
3-4 รายละนะครับ ส่งเงื่อนไขมาให้ดูว่าเนี่ยผลตอบแทนคุ้มค่านะครับทำแล้วรวยทำแล้วได้เงินนะครับการันตีผล 100% อยากจะลงทุนละนะครับแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะอยากจะเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับคุณบอลนะครับเพื่ออยากจะสนใจมาลงทุนร่วมกันดีไหมครับ
อ่า เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะ
โอ้รีบมากเลยนะนี่เขาบอกว่าถ้าตัดสินใจช้าอาจจะพลาดโอกาสนี้แล้วเขาอาจจะไปติดต่อไปดีลคนอื่นตอนนี้อยากรวยมากเลยทำไงดีครับ
ครับ คือผมเคยเจอกรณีอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะครับที่แบบว่า
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้โหอย่างนี้เลยมาแบบว่ารวยเร็วหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เหรอ
ท้ายก็แบบว่ารวมๆเงินแล้วก็หายไป ก็มีนะ
เหรอแต่เขาน่าเชื่อถือมากเลยนะ
ยังไงบ้างยังไง
รูปลักษณ์ดีโปรไฟล์ดี
ครับ
เงื่อนไขที่ให้มาเขาก็การันตีนะ น่าสนใจมากเลยนะ
แล้วนี่รู้จักกันมานานหรือยัง
เจอกันใน Facebook ครับผม
เหรอครับ
ก็มีการพูดคุยมีการกดไลค์คอมเมนต์กันบ้าง ครับผม
มีเบอร์ติดต่อไหมมี
เบอร์ติดต่อยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลย
ใช่ครับ
รู้แบบสถานที่ออฟฟิศอะไรเขาบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยเจอหน้าเลยครับไม่รู้อยู่ไหน
จากสำนักงานเขาเลย
ยังไม่ทราบเลยครับ
อันนี้ลองถามกันเล่นๆนะกรณีที่เกิดมีปัญหาขึ้นมาก่อนคิดถึงเรื่องปัญหาก่อน
ครับ ครับ
ว่าถ้าเกิดไม่ได้ตังค์แบบที่คิดขึ้นมาเราจะ ไปหาเขาได้ที่ไหน
แต่เราก็มี Facebook เขาอยู่นะเราก็ทัก inbox เขาไปหาเขานี่ไม่ได้เหรอ
ถ้าเขาไม่ตอบล่ะ
ปกติเขาก็ตอบผมอยู่นะ
เคยเจอกรณีที่ปิด Facebook ไปเลยไหมครับ
Facebook ปิดได้เหรอครับ
ปิดได้ครับหนีไปเลย
โอ้
ความรวยของอาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวไปเพราะว่าปัจจุบันนี้ มีเยอะมากเหมือนกันนะครับที่เวลาเราเข้ามาเล่นโซเชียลใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็จะเจอที่แบบข้อเสนอต่างๆ
ครับ
เข้ามาเอ้ยโอกาสดีมากเลยการลงทุนแบบนี้ไม่มีให้เห็นบ่อยนัก
ครับ
อะไรที่มันเป็นข่าวดีมากๆจนเกินจริงเนี่ย
อือฮะ
ให้เราระวังไว้ก่อนนะครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่าก็แบบมีความอยากรวย
ครับ อ่า
ใช่ไหมซึ่งมันเป็นความต้องการพื้นฐานที่แบบ
ใช่ใช่
คนก็อยาก ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ใช่แค่ครั้งแรก นะครับอาจจะมีอีกหลายๆครั้ง ซึ่งหลายๆครั้งก็จะมาในหลายๆรูปแบบอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ ใช่ไหมอาจจะแบบเดี๋ยวชวนคนมาต่อกันแล้ว
ลงทุน
ลงทุนนิดหน่อยแล้วก็จะได้เงินเยอะๆแค่ฟังดูตรงนี้มันเหมือนจะไม่ต้องทำอะไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมไม่ต้องขายของไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็แค่ชวนคนมาแล้วเดี๋ยวคุณก็จะมีเงิน
ครับ
ลองคิดดูแบบง่ายๆตรงนี้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงไหม
ครับ
แล้วประโยชน์นี้ไปตกอยู่กับใครบ้าง
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมครับ จะอยู่กับเรา แล้วเราจะได้เงินแบบนั้นแล้วน่าจะมีคนที่ได้มากกว่าเราไหม
ครับ
ใช่ไหมครับให้เราเอะใจตรงนี้ก่อน ตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าจะต้องแนะนำว่าขอใช้ต่อมเอะใจ
ความเอะใจ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะแต่ว่าต่อมเอะใจเนี่ยมันต้องเป็นแล้วล่ะว่าแบบเฮ้ย
มันเป็นจริงเหรอ
จริงเหรอ การ ทำธุรกิจปกติโดยพื้นฐานที่เราเข้าใจกันเราจะต้องเรียกว่ามีลูกค้านะครับมีการเติบโตของกิจการมีการเติบโตของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือจะเป็นแบบมีหน้าร้านจริงๆ
ครับ
ใช่ไหมครับอันนั้นเราจะเห็นการเติบโตที่มันชัดเจนว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยอยากให้ขอเช็คข้อมูลหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ได้แบบไม่นานธุรกิจแบบนี้นะครับแล้วทำให้เราเองเนี่ยจะต้องแบบทั้งเสียเวลาบางทีเสียเงิน เสียชื่อเสียงที่แบบอาจจะไปชวนเพื่อนด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะในกรณีแบบนี้เพราะฉะนั้นวิธี
ครับ
ที่เราจะดูว่าแล้วมันใช่หรือไม่ใช่ทำยังไง
มีวิธีเช็คไงบ้างครับ
อันดับแรกเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่แนะนำมาจากคนแปลกหน้า
ใช่ครับ
ไม่รู้จักกันมาก่อน
ที่ส่งมานี่แปลกหน้าหมดเลย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ดูก่อนว่าเขาเนี่ย มีตัวตนจริงไหมอันดับแรกนะครับ
ก็เขามีใน Facebook มี LINE ก็น่าจะถือว่ามีตัวตนนะ
สมมติว่าให้ชื่อใช่ไหมให้ชื่อนามสกุลเนี่ยผมอยากให้เช็คอันดับแรกก่อนว่าเราลองเอาไปพิมพ์ค้นหาดูก่อน
อ๋อใน
ค้นหาใน Google นะ
Google อ๋อ
เราดูว่าหน้าตรงกันไหม
อ๋อ
มันจะมีบางกรณีที่บางคนนะเปิด Facebook ใช่ไหมครับแล้วก็เอารูปคนอื่นมาใส่เคยเจอไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
มันมีโอกาสเป็นไปได้
ชื่อเดียวกันแต่พอมันขึ้นรูปหน้าไม่ใช่เขา
ใช่ครับหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าถ้าเป็นข้อมูลจริงเนี่ยจะต้องขึ้นมารูปแบบเดียวกันแบบ
เหมือนกัน
พรึบไปหมดเลยถูกไหมครับอันนี้ก็สามารถเช็คได้ในกรณีแรก
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับโอเคต่อไปเนี่ยเราก็ดูว่าในเรื่องที่เขานำเสนอมาอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแบบชวนลงทุนแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆอีกหลายๆอย่างนะครับมีหลายๆรูปแบบนะครับที่เคยเจอมาก็มีแบบเหมือนกับ เป็นชาวต่างชาติมาแล้วก็คุยส่วนใหญ่เป้าหมายเป็นพี่ๆผู้หญิง
อ่า
วัยเก๋าวัยแบบแล้วก็แบบ เป็นฝรั่ง รูปหล่อ
ดูดี
ดูดี
โปรไฟล์อ่าฮะ
ดูดีเลยโปรไฟล์แบบดูดีเลยแล้วก็คุยไปคุยมาจนสนิทคุยกันเป็นปีด้วย
ครับ
แล้ววันหนึ่งก็คือส่งข้อความมาบอกว่า
inbox
ช่วยแบบโอนเงินให้หน่อยมีเหตุจำเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
อือฮะ
ซึ่ง เวลาที่เขาบอกว่ามีเหตุจำเป็นเนี่ยมันก็จะมีเหตุจำเป็นที่ดูเหมือนจะแบบ
ด่วนๆไหม
น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือ
เช่นแบบว่าอันเนี้ยจะต้องเอาแบบว่าไปลงทุนตรงนี้แต่พอดีว่าหุ้นส่วนไม่
ติดนั่นติดนี่
ได้โอนมาแต่ว่าเดี๋ยวจะได้แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะให้ผลกำไรด้วยจะ ไหนๆเธอเอาเงินมาให้แล้วยังไงอ่ะก็จะมีผลตอบแทนให้
ครับ
เราก็ด้วยความเชื่อใจ ใช่ไหมว่าคุยกันมานานแล้วก็ น่า จะเชื่อได้
ครับ
โอนให้ไปก็หายเลย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีอย่างนี้เลยนะครับแล้วเชื่อไหมว่าเคสเนี้ยนะครับจับได้ นะครับ
อ๋อจับได้ด้วย
จับได้พอจับได้เสร็จแล้ว คนที่ถูกจับได้เนี่ยคือเรียกว่าเขาตั้งใจที่จะมาหลอกเงินจากความสัมพันธ์
เขาปลอม Facebook ใช่ไหมครับ
ปลอม Facebook ใช่ครับ
ปลอมแปลง account ขึ้นมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีนี้เขาคงมีคำถามแล้วว่าแล้วจะเช็คได้ไงว่าเป็น Facebook ปลอมไม่ปลอมอีก
จริงไม่จริงอ่ะฮะใช่
ก็ต้องกลับไปดูอีกว่า ถ้าเป็น Facebook จริงเนี่ยปกติเนี่ยเราต้องมีความเคลื่อนไหวในเหตุการณ์ในแต่ละวันของเราบ้าง เราโพสต์มีคนโพสต์ใช่ไหมถ้าเช็คดูแล้วเขามีการโพสต์มีเพื่อนมาแบบคอมเมนต์
อ่าฮะ คอมเมนต์คนไลค์อ๋อ
มีอะไรเงี้ยมันคือเป็นปกติ
เออแปลกมากเลยมีเคสคนหนึ่งเนี่ยผมเห็นเขาโพสต์
ครับ
แทบจะไม่มีใครพูดคุยในคอมเมนต์อะไรเขาเลยนะ
อ่า
มันเหมือนไม่มีเพื่อน
ครับ
แต่ดูดี
อืม
อ๋อแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
น่าสงสัย
ใช่ เพราะฉะนั้นในเคสเรื่องการลงทุนหรือว่าการชวนอะไรกันทางออนไลน์เงี้ยให้เอะใจไว้ก่อน
ครับผม
ว่ามันจะดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
มันดีเกินไปไหม
ครับ
ถ้าอะไรที่มันเกินไปเนี่ยก็ให้กลับมามีสติก่อน
ครับ
นะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ของเรา
ครับ
นะครับช่องทางลงทุนมีมากมายครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเราก็ต้องมีความรู้คู่ไปด้วยนะครับเราก็ต้องมีสติในการที่จะดูแลทรัพย์สินเงินทองของเรา
ครับ
นะครับแบบนี้เราก็จะมีความสุขในการเล่นโซเชียลได้
โอเคผมขอยกเลิกนะครับกับหุ้นส่วนผมทุกคนเลยนะครับคุณดูนะครับผมเกือบจะรวยข้ามคืนแล้วนะครับโชคดีที่มาติดต่อนะครับคุณบอลที่ทำให้ผมโอ้โห
โอ้
เกือบจะกลายเป็นเขาเรียกว่าเศรษฐี <laughs> ชั่วข้ามคืน
ค่ำคืน
นะครับแล้วก็คืนเดียวด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเชื่อว่าพี่ๆนะครับน่าจะได้ข้อมูลนะครับไม่มากก็น้อยนะครับจะทำให้เราใช้โซเชียลอย่างปลอดภัยเหมือนที่ผมรู้สึกปลอดภัยในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับพบกันใหม่นะครับในมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ